เพื่อนๆคะนี่คือครั้งแรกในชีวิตของการที่มีหุ่นยนต์ทำความสะอาดบ้านของนุ้ยค่ะ ขออวดโฉมกันเลยจ้า นี่ก็คือ Roborock เอส เจ็ด Plus ค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Roborock นะคะ เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมนุ้ยถึงต้องมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ ทั้งๆที่ที่จริงแล้วเนี่ย นุ้ยมีแม่บ้านด้วย อย่างแรกเลยนุ้ยเชื่อว่าถ้าเราฝาก Roborock เอส เจ็ด Plus ในการดูแลเรื่องพื้นไปเลยเนี่ย มันจะได้เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็งานของน้องแม่บ้านเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยในการทำงานส่วนอื่นนะคะ และอีกอย่างก็คือบ้านนุ้ยเนี่ยมีน้องหมาตั้งสามตัวเลยค่ะ ถ้าจะให้มาไล่ตามเก็บขนทุกวันนี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรกันพอดีเนาะ เราก็เลยว่าเออถ้างั้นก็เอาซอสงานตัวนี้ให้น้อง Roborock เอส เจ็ด Plus ดีกว่าค่ะ เอส เจ็ด Plus นะคะ เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะนะคะ ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมนะคะ ซึ่งนั่นก็คือแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ Roborock Auto Empty Dock นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะใช้งานร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน จะบอกว่า Roborock Auto Empty Dock เนี่ยนะคะทำให้ช่วยประหยัดเวลามากๆจริงๆแม่ <laughs> เพราะว่าสามารถดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ยังสามารถเก็บฝุ่นอัตโนมัติจากกล่องเก็บฝุ่นของหุ่นยนต์หลังจากทำงานเสร็จค่ะ แล้วก็ยังช่วยให้ทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องทิ้งฝุ่นเองบ่อยๆด้วย เอาจริงก็คือเดือนละครั้งก็ยังไหวเลยนะคะ ที่สำคัญจะบอกว่า Roborock Auto Empty Dock นะคะ เป็นเครื่องแรกในโลกที่ได้รับการรองรับจาก TÜV Rheinland ค่ะ ซึ่งขอบอกว่ามีพลังแรงดูดที่คงที่นะคะ แล้วก็ปราศจากสารก่อภูมิแพ้ด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งหุ่นยนต์แล้วก็แท่นเก็บฝุ่นนะคะ สามารถรองรับการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Roborock ได้เลยนะคะ โดยในแอปเนี่ยสามารถเลือกเชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์นะคะ แล้วก็หลายรุ่นของหุ่นยนต์ Roborock ด้วย ซึ่งเชื่อมต่อได้พร้อมกันเลยนั่นเองนะคะทำให้สามารถทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ และในแอปเนี่ยก็ยังสามารถแสดงเส้นทางการทำงาน หรือแผนที่การทำงานได้อย่างละเอียดด้วยนะคะ จะบอกว่าสามารถดูเส้นทางการทำงานได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สุดปังมากๆ ในส่วนของฟังก์ชันของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock เอส เจ็ด นั้นนะคะ ก็จะมีเทคโนโลยี Sonic Mopping นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นการถูแบบสั่นสะเทือนที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ อ๋อซึ่งการสั่นสะเทือนนี้นะคะ จะทรงพลังมากนะคะ เพราะว่า ทำให้มีการขัดถูได้มากถึง สามพัน ครั้ง สามพัน ครั้งบวกบวกเลยอะต่อนาทีนะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี Auto Lifting นะคะ ที่สามารถเพิ่มแรงกดของฟังก์ชันถูนั่นเองนะคะทำให้มีการเพิ่มแรงกดไปบนพื้นที่ได้มากถึง หกร้อย กรัมเลยแม่ <laughs> ทำให้สามารถทำความสะอาดพื้นได้อย่างสะอาดล้ำลึก แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆสำหรับบ้านไหนที่มีพรมนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะลากพรมไปกับพื้นนะคะ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะคะ ในการตรวจจับพื้นพรมค่ะทำให้สามารถตรวจจับพื้นพรมได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำด้วยนะคะ หุ่นยนต์ก็ จะไม่ไปถูเปียกบนพื้นพรมด้วยนะคะ อีกอย่างที่ทำให้นุ้ยต้องมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock เอส เจ็ด ไว้ในอ้อมใจเลยนะคะ ก็คือเขาได้รับการยืนยันนะคะ จาก Airmid Health Group นะคะว่าสามารถขจัดแบคทีเรีย และสารก่อภูมิแพ้ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ด้วยเทคโนโลยี Vibra Rise นะคะ ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้แบบนุ้ยก็ถือว่าช่วยปลดล็อกได้อีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะใส่พวกราคาอะไรต่างๆไว้ด้านล่างนะคะ เผื่อว่าใครสนใจอยากไปซื้อก็สามารถตามหาซื้อได้เลยนะคะ รวมไปถึงช่องทางติดต่อและช่องทางจัดจำหน่ายนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะทำให้การตัดสินใจของเพื่อนๆในการหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ มาใช้ในบ้าน หรือคิดว่าวิดีโอนี้เนี่ยสามารถช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อ Roborock เอส เจ็ด Plus ได้มากขึ้นแน่นอนเลยเนาะ โดยเฉพาะสาวๆคนไหนที่ไม่มีเวลาในการทำความสะอาดบ้านเนี่ยนุ้ยว่า สิ่งนี้ work มากๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยฟังก์ชันหลายๆอย่างของเขาตอบโจทย์คนที่มีสัตว์เลี้ยงในบ้านได้เป็นอย่างดีเลย ลองใช้กันดูเพื่อนๆรับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยฟินแน่นอน และคนที่เป็นภูมิแพ้แบบนุ้ยเนี่ยตอบโจทย์อีกแล้ว เพื่อนๆลองหามาใช้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ